ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับนี่ครับ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ มื้อเช้านะครับก๋วยเตี๋ยว
ยำพิเศษก่อนตอนนี้
นะครับ ร้านนี้อร่อยมากนะครับ เป็นร้านประจำที่กินนะครับ กำลังทำอยู่นะครับของพี่อุ๊บเป็นบะหมี่ต้มยำพิเศษ 50 บาทนะครับ ใส่ถั่วฝักยาว กากหมูเยอะๆนะฮะ
โอ้ตักใจจ้า จ้า เป็นต้มยำหรือว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวรอนะครับก๋วยเตี๋ยวกำลังมานะครับ กำลังมานะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นมื้อเช้าผสมกับมื้อเที่ยงนะครับ มื้อเช้าผสมกับมื้อเที่ยงนะครับ นี่ร้านนี้ปกติตอนเที่ยงคนเยอะมากนะฮะตอนเที่ยงอย่าได้หวังเลยนะครับ เช้านี้กินอะไรกันยังครับพี่อุ๊บผสมนะฮะมื้อเที่ยง กับมื้อเช้าผสมกันนะครับ เหลืออีกน่าจะเหลืออีกคิวหนึ่งอีก2คิวนะอีก2คิวก็ถึงแล้วนะครับ FC อยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยรายงานตัวด้วยนะครับ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่กำลังทำนี่กำลังทำนี่ของพี่อุ๊บเห็นไหมเด็กกันนี่กะ มีกากหมูเขาอร่อยมากนี่ นี่ นี่นะครับ นี่คนขาย คือ กินที่นี่มานานแล้วนะครับ พอมานั่งปุ๊บ น้องเจ้าของร้านจะรู้เลยว่าชอบรสยังไงนะครับ เนี่ยอร่อยมากนะครับ
แค่นี้นะคะ
อยู่หลัง น้อมจิต หลังน้อมจิตนะฮะน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับ มานี่นะเนี่ย
ก็บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเอาได้บ้าง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่เครื่องพริกนี่ ร้านนี้เขาไม่ห่วงนะครับ มีถั่วลิสงพริก อร่อยอร่อยมากเลยนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ รอกินก๋วยเตี๋ยวครับ ตามคิวนะครับ ไม่มีอภิสิทธิ์นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาหลังได้หลังนะครับ <laughs> นี่นะครับ คนเต็มเลยนะครับ ครับใช่ครับ FC เมืองนอกรายงานตัวกันด้วยนะครับ อร่อยนะครับ <laughs> ครับนี่ทำแล้วให้ดูเนี่ยนี่ของพี่แล้วใช่ไหมของพี่ใช่มีถั่วอย่าลืมถั่วเอาสุกพอดีนะฟันไม่ดีแล้วกินแข็งมากไม่ได้ ปีใหม่หยุดกี่วัน ยังไม่นานนะปีใหม่ยังไม่หยุดเนาะเดี๋ยวคนไม่มีอะไรกิน <laughs> แล้วคุณแม่อยู่ไหนไม่เจอคุณแม่เลย
ขายซาลาเปา
ไหนอะตรงไหน
อยู่ข้างหน้าค่ะ
เหรอเดี๋ยวจะไปชิมเป็นแม่ค้าซาลาเปาแล้ว นี่ยกให้ลูกสาวเลยใช่ไหม
จ้า
นี่เดี๋ยวมีการทำนี่ถ่ายเลยเคล็ดลับ ไม่หวงสูตรนะ <laughs> ใครลอกเลียนก็ไม่ได้ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ นี่นะครับ เปิดขายตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงกี่โมงครับ
ถึง6 โมงเย็นจ้า
ถึง 6 โมงเย็นนะครับ มี2ร้านนะครับ อยู่ข้างหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับ นะครับลืมถั่วป่ะ <laughs> ลืมถั่วพี่อุ๊บป่ะ ลืมถั่ว นี่ครับ มีกระดูกหมู ใส่ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบ แล้วก็มีกากหมูครับ กินถั่วแล้วดีนะครับ อีกหน่อยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง นี่ใส่ถั่วฝักยาวฮะใส่ถั่วฝักยาวเห็นไหมเป็นไงเหมือนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะใส่ถั่วฝักยาวนะครับ โอเคเสด็จน้ำนี่ ไม่เหมือนใคร <laughs> นิดเดียวพอโอเค ครับ ครับรสชาติพอดีนะครับ ครับใครแวะมาแถวบางกะปิมากินกันได้เลยนะครับ มีน้ำขลุกขลิกนะครับเอายุบจะพิเศษ50 บาทนะครับ ครับ
นี่มันคือ
ครับครับ
มีแคบหมูชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่ด้วยเดี๋ยวนี่เดี๋ยว FC เมืองนอกมากินกันแน่เลย ยกมาให้พี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายลงขอลงช่อง YouTube พี่ช่องอุบยะชาแนลมาเลยมื้อนี้พิเศษแน่เลยหรือวางตรงนี้ถึงไหมดีดีดี
ถึงจ้า
นี่แน่เป็นไงนี่รสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำเห็นไหม นี่เป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย <laughs> เดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับเดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับบ๊ายบายคลิปนี้ เป็นคนอ่านเดี๋ยวใส่นี่ก่อนนะใส่นี่หน่อยนึง นี่หน่อยนึงเขาไม่หวงเครื่องนี่ถั่วลิสง3 ช้อนไปเลยพริกป่นหน่อยนึง เป็นไง ครับโอเคครับเป็นไงครับหน้าตาเป็นไงบ้างหน้าตาเป็นไง นี้ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวบตึงนะครับบ่ายก็ได้นะนี่เดี๋ยวกินเผื่อนะครับ ตกลงจะกินละ เดี๋ยวจะกินเผื่อนะครับกินเผื่อนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ Subscribe กระดิ่งอุ๊บวิยะชาแนลนะครับสวัสดีครับ FC นะครับใครมาบางกะปิเดี๋ยวผมจะพามากินนะครับสวัสดีครับ นี่ใส่ถั่วฝักยาวนี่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 เป็นไงน่ากินไหมครับน่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับโอ้สวยๆยั่วๆจัดจ้านย่านบางกะปิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ